เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ โชว์ผลงานอีกแล้วครับตำรวจภูธรภาค 5 โดยพลตำรวจโทกิตราพล ยี่สาครผู้บัญชาการพร้อมกับพลตำรวจตรีไพศาลลือสมบูรณ์ แล้วก็พลตำรวจตรีพิเชษฐ์จิระนันตสิน พลตำรวจตรีวีรชนบุญทวี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมคณะแถลงข่าว การจับกุม ผู้ต้องหา 3 คนพร้อมของกลางยาบ้า 2,494,000 เม็ด
ไปสู่ที่ตอนไหนนะครับ โดยจะ ใช้รถ กระบะนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ค้ายาเนี่ยไม่มีรถนะครับ ก็เลยประสานผ่าน CI นะครับผ่านสายลับในการจัดหารถนะครับ ซึ่งเราก็ได้ ขออนุมัติให้เจ้าที่อำพรางเนี่ยทำการสืบสวนนะครับ สืบสวนหาข่าวจนเป็นที่แน่ชัดนะครับว่ามีการ ไปรับยาเสพติดในเขตพื้นที่ของอำเภอแม่แตงนะครับ แล้วก็ขนผ่านในเส้นทางหลักนะครับ เข้าสู่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ และเตรียมจะเอาไปพักคอยนะครับในเขตที่ดอยเต่า จึงได้มีการสืบสวนแล้วก็การจับกุมดังกล่าวครับ ซึ่งหลังจากการจับกุมนะครับ เราก็ยังมีการติดตามความเคลื่อนไหว ของกลุ่มผู้ค้ายากลุ่มนี้อยู่นะครับจะได้ดำเนินการในเรื่องของ ใช้มาตรการยึดทรัพย์นะครับ ในการยึดทรัพย์สินและทำเครือข่ายขยายผลในโอกาสต่อไปครับ
ครับ สำหรับกรณีนี้นะครับเราในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะครับ ก็จะได้ดำเนินการนะครับขยายผลเพื่อออกหมายจับ ผู้สั่งการนะครับ ผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดนะครับ แล้วก็ได้ประสานปปสนะครับ เพื่อตรวจสอบทรัพย์สินนะครับทำการยึดทรัพย์ตัดวงจรให้ครบนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไปครับขอบคุณครับ
สื่อมวลชนมีอะไรจะถามสักถามไหมครับ
จากการสอบสวนนะคะเบื้องต้นนะคะกลุ่มเครือข่ายนี้ค่ะเขาได้มีการ
นะฮะสำหรับ
ทำพฤติการลำเลียงยานี้มานานแค่ไหนแล้วคะท่าน
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับมีทำมาก่อนหน้านี้นะฮะขอโอกาสให้ขยายผลนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ตัวที่เหนือกว่าดุสิตนะครับตัวที่นำเข้า ผ่านชายแดนเข้ามานะฮะทั้งนาหวายทั้งเวียงแหงนะครับเรายังไม่ได้ตัวไปทางที่สุโขทัยแต่ทราบว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ไอ้ปลายทางจริงๆเขาแล้วอยู่ที่สุโขทัยเลยไหมครับหรือว่าเขาเอาไปพักไว้อีกจุดหนึ่งแล้วก็ค่อยลำเลียงไปที่ภาคกลางครับ
ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ย ปลายทางในล็อตนี้อยู่ที่สุโขทัยก่อน ไม่ว่าจะเป็นปลายทางหรือว่าเป็นจุดพักยาผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ปลายทางพอไปถึงสุโขทัยมันก็จะต้องแตกเพราะยาบ้าล็อตนี้มันจำนวน2 ถึง 2,500,000 เม็ดนะครับแล้วก็ต้องกระจาย นะครับกระจายแยก ไปตามความต้องการของพื้นที่นะครับ
ถ้าเราดูจากเส้นทางครับผู้บัญชาการคือจากตัวเมืองเชียงใหม่จะไปสุโขทัยเนี่ยตามการสืบทราบของตำรวจเราเนี่ยเขาน่าจะใช้เส้นทางไหนครับเพราะว่า ในตัวของ คนสั่งหรือตัวการประสิทธิ์ที่เขาอยู่ดอยเต่ามันเป็นไปได้ไหมครับที่เขาจะใช้เส้นทางทางน้ำร่วมด้วยครับครับผู้การครับ
ปกตินะครับโดยธรรมชาติเนี่ยครับ การจะใช้เส้นทางทางน้ำเนี่ยคำว่าทางน้ำเนี่ยน่าจะหมายถึงผ่านทะเลสาบดอยเต่าไปขึ้นในเขื่อนภูมิพลนะครับซึ่งในทางปฏิบัตินะครับในทางปฏิบัติเป็นไปค่อนข้างยากเพราะว่าเรือจากดอยเต่าเนี่ยจะไปขึ้นฝั่งที่เขื่อนภูมิพลที่อำเภอสามงอจังหวัดตากเนี่ยไม่มีให้บริการนะครับเรือเล็กก็ไม่สามารถวิ่งได้นะครับผมเชื่อว่าการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากการขยายผลเนี่ยก็จะใช้เส้นทางทางบกตามปกตินะครับก็คือจากดอยเต่าเสร็จเข้าลี้ออกเถินนะครับออกเถินไม่เข้าแม่พริกนะครับเข้าผ่านเวียงมอกเข้าผ่านศรีสัชนาลัย นะครับคิดว่าเป็นเส้นทางนี้ซึ่ง เป็นเส้นทาง ใช้คำว่าเส้นทางโจรนะครับ ในการที่จะลักลอบสิ่งของผิดกฎหมายผ่านเส้นทางนี้ครับผม
ไม่ทราบว่าพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าหากว่าไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะท่านผู้บัญชาการจะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะก็
การซ้อมหมายถึงสั่งการพื้น ซิทอัพ แล้วปีของตำรวจมันจะมีอะไรนะ8 จังหวะ จิงโจ้อะไรพวกนี้มันได้ผลสองอย่าง หนึ่งก็คือเรื่องกำลังออกกำลังกาย เราทำเพื่อส่วนรวมมีการรับผิดชอบร่วมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ